มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาไปเล่น map Easy Spring Obby นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะต่างจาก map กระโดดทั่วไปก็คือ ตัวเราจะเป็นสปริงไว้เราสามารถปรับระดับได้ว่าเราจะโดดใกล้หรือโดดไกลหรือโดดสูงอะไรได้หมดนะท่านผู้ชมนะ แต่มันจะบังคับยากนิดนึงนะเออเออก็ลองมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมมันน่าเล่นมากนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะสนุกสักแค่ไหนกัน <laughs> อย่างปั่น สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้โห ขนาดมีขาผมยังเดินยาก อันนี้เป็นสปริงนะ อันนี้คือปรับอะไรนี่ กระโดดกด E อ๋อ กด E เพื่อปรับปรับการกระโดดท่านผู้ชม ถ้าเรากระโดด นี่นี่เรากด E ค้างไว้แล้วกดกระโดดค้างไว้ อ๋อ กระโดด เฮ้ย กิมเมดไม่ เฮ้ยท่านผู้ชม กระโดด เออ เป็นสปริงกันเหรอ โอ้ my god ฉันจะรอดไหมเนี่ย เออ เออ กด spacebar ค้างไว้ท่านผู้ชม แล้วก็กระโดดขึ้นสูงๆ <laughs> แนวไหนวะเนี่ย สปริง โอ้ไม่ <laughs> มันช่างทรมานเหลือเกินนะผู้ชม อืม เฮ้ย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  ไปแล้ว โอ้มีหลังคาบ้านด้วย เอ้ย เอาดิ มีทั้งหมดกี่ด่านวะ ไม่บอกเลยเว้ย อันนี้คือปุ่มอะไร อ๋อ เราสามารถกดปุ่มนี้กระโดดได้นะผู้ชม ไม่ต้องกด spacebar ก็ได้นะ อันนี้เราสามารถกระโดดข้ามได้ปะ <laughs> ไม่ต้องเสี่ยงประตูนะผู้ชม เรากระโดดอย่างเดียว กระโดด ทีหนึ่งเอ้เบคอน เราเจอกันอีกแล้ว โอเค อันนี้โอ้โห กระโดดเสร็จก้อนเมฆอืม กดปุ่ม อืม แล้วก็ไปไหน เออ อันนี้ปีนหรือเปล่า เฮ้ย ปีนได้ โอ้โห ดูดุกดิกดุกดิกอยู่ <laughs> โอ้ไม่ ฉันมีสปริงติดตัว หุย อะไรเนี่ย ถ้าเราโดนอันแดงแล้วน่าจะไม่รอดหรือเปล่า อันนี้กระโดด กระโดดแล้วก็ปีนก็ได้นะผู้ชม มันจะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหม เฮ้ย อันนี้เราห้ามโดนอันแดง พี่อันนี้อะไรเนี่ย ปากฉลามเหรอ ถ้าเราโดนปากฉลามเราจะเป็นไรปะวะ ไหนลองโดนดิ แค่อ้าวไม่เป็นไรเหรอ กระโดด นึกว่าจะโดนฉลามกัดอะไรก็ว่ากันไป อันนี้กระโดดท่านผู้ชม กด กดค้างไว้ เอ้ย กระโดด เอ้ย เอ้ย รัวๆก็ได้นะ เอ้ย ไม่ต้องชาร์จก็ได้ เพราะว่าอันนี้บันไดมันจะไล่เรามา เอ้ย เอาดิ เอาดี กระโดด โอ้ย เหนื่อยแล้ว <laughs> อันนี้วิ่งเฉยๆก็ได้ เอ้ยมันวิ่งได้นี่หว่า แต่ อ๋อ แค่ตัวเราเป็นสปริงท่านผู้ชม เราสามารถวิ่งได้เว้ย ก็เหมือน obby ทั่วไป อันนี้มันจะเสี่ยงใช่ไหม ป้าย อ้าวเรียบร้อยไม่รอด ไม่รอด ทำไม อันนี้รอดต่อไปแดง ต่อไปแดง อ้าวไม่ใช่เหรอ อันที่สามมันจะเขียวใช่ป่ะท่านผู้ชมอันที่สามเขียว เฮ้ยเบคอนเหมือนเขารู้ทางอะ เออนี่ไงผมผ่านละโอเคอันนี้เป็ดน้อย กับกับ เป็ดกับกับในคลอง มา อันนี้อะไรเนี่ย อืดกระโดด <laughs> อันนี้มีช่องว่างนะผู้ชมระวัง มีช่องว่างโอเคโอเค โอเคโอ้โห อ้าว ผมนึกว่าจะตกมันไม่ตกดีกว่า เออมันไม่ตกเฉยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ผมแบบจะใช้ความสามารถพิเศษแบบไม่แอบดูจากด้านบนใช่ไหมถึงเราจะปรับมุมมองได้นะผู้ชมเราจะหาทางออกเองเว้ย จะรอดหรือจะล่วงว่าแบบหาทางออกเองไอ้รอดเฉยนี่ไงมันสามารถดูมุมจากด้านบนได้นะ แต่ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมสาบาน หรือเปล่า <laughs> โอเคกระโดดโอ้โหไม่ไหวทำไม หนึ่งสองเออ หนึ่งสองเออ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะโดนน้ำเป็นอะไรไม่เป็นนี่วะเออเราสามารถเดินอ้อมได้ปะ อ้าวเดินอ้อมไม่ได้เหรอ นึกว่าเดินได้ตายเถอะ เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้กระโดดไปเออโอ้โหไม่รอด โอเค ทีเดียว อืมอันนี้อะไรนี่น้องแมว อู้อู้อู้เฮ้ยเราโดนน้องแมวไม่ได้นะเมื่อกี้ เลือดผมลดเลย โอเคอันนี้อะไรนี่ กระโดดเข้าช่องโอ้ยออกปากหรือเปล่าอ้าวออกออกทางตูดนี่ป่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง บวกเลข สิบคูณสิบเท่ากับร้อย หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ดิ หกสิบลบหกสิบเท่ากับศูนย์ เออ เอ้ย โอ้โหโดดบนกองขี้มันกินลายแหงเหลือเกิน อันนี้อะไรเนี่ยนะผู้ชมเฮ้ยให้เลยไปไงเนี่ยเดี๋ยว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  โอเคให้อันนี้เราห้ามโดนอันแดงหรือเปล่า น่าจะห้ามโดนอันแดง ห้ามโดนแน่ๆ เอาดี เอาดี เอ้กล่องปริศนาอะไรเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ยดึงดึง ทีเดียวทีเดียวโอ้โหไม่ทีเดียวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเยอะอยู่นะเนี่ย เออเราโดดทีเดียวก็ได้นี่วะไม่ต้องไปโดดแบบ กดค้างไว้แช่ไว้ โอ้ไม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตก คืออะไรอ่ะไม่นะฉันจะรอดหรือเปล่า เอาผมต้องมาด้านนี้นี่หว่า โอเคเราก็รีบขึ้นไปนะผู้ชม อู้ ผ่านแล้วเหรอ โอ้ด่านอะไรเนี่ย กระโดดไป กระโดดไป เฮ้ยจะผ่านละ เออ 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 โอเค อันนี้อะไรเนี่ย สีลุงสวยงาม อ๋อมันจะกระโดดแบบถ้าเรากระโดดปกติท่านผู้ชมมันก็กระโดดไปนะ แต่แบบว่าเราต้องแบบกดค้างไว้ <laughs> เฮ้ยกระปิปลานั่นนายใช่ไหม เอาด้านนี้เป็นอะไรแมวสีดำ ร้านต่อไปไม่มีภาพศิลปะอะไรให้ดูเหรอเฮ้ยกระปิปลานายอีกแล้ว โอ้ my god อันนี้กระโดดเฉยๆเดินเฉยๆพูดผิด ไอ้ต้องกระโดดนะเดี๋ยวมันตกท่านผู้ชมดูดิหลายชั้นมากเลย โอ้ my god ฉันต้องรอดแน่นอนวันนี้ ไหนๆฉันก็จะได้เป็นสปริงที่เด้งที่สุดแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหมาใส่กระโหลกไปด้วยท่านผู้ชม พื้นที่เสี่ยงภัย โอเคแล้วห้ามกระโดดเลยนะกระโดดเลยไปเฮ้ยอันนี้กระโดดขึ้นแบบนี้ได้ปะนี่ไง <laughs> เอ้ยนี่อะไรลูกบอลลูกบอล โอเคสวัสดีนูบเราเจอกันแล้ว เราไม่ได้เจอกันนานมากนูบเฮ้ยเราระวังโดนอันเหลืองๆนะท่านผู้ชม แต่เราโดนเราไม่ตายนะแต่เราโดนหลายทีมันก็จะไม่รอดเลือดผมลดเมื่อกี้ ไอ้สวัสดีนูบ ฉันต้องทำยังไงนูบฉันถึงจะผ่าน โอเคโอ้โหเราต้องรอดนูบมานะผู้ชม อู้แล้วเราก็จะมาเจอกับบันได บันไดเป็นช่องว่างนะผู้ชมระวังด้วย เราต้องโดดไกลๆไปเลยโดดไปเลยเออ นี่อะไรเนี่ย อืม เฮ้ย เฮ้ยโอเค อู้นี่ปลาฉลาม เฮ้ย ห้ามโดนอันนี้หรือเปล่า นะท่านผู้ชมถ้าเราโดนเลือดเราจะลดกระโดดยากมาก เพราะว่าตัวมันเด้งสูงไง เออพยายามอย่าโดน เฮ้ย หัวนี่ เฮ้ยมันเริ่มยากขึ้นแล้วท่านผู้ชม ประเด็นคือเราต้องกะระยะการกระโดดไง เฮ้ย เลือดผมลดแล้วท่านผู้ชมโอ้ไม่ต้องรอด เฮ้ยรอดเฉยอันนี้อะไรเนี่ยวัว เราต้องโดดใส่วัวหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่เหรอ เอ้า เอ้า กระโดดไงอ่ะ ท่านผู้ชมอยู่เฉยตัวละครผมทำไมเปลี่ยนเป็นตัวนี้คืออะไรวะเอ้า กระโดดน่าจะห้ามโดนวัวหรือเปล่า อ๋อน่าจะห้ามโดนวัว เฮ้ยสวัสดีหนูยักษ์ เอ้าอยู่เฉยตัวละครเปลี่ยนคืออะไรอ่ะงงมาก โอเค ที่เรามาถึงนี่แล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเราจะรอดแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ นี่เนี่ยเราโดดขึ้นเนี่ย เฮ้ย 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 นิดเดียว นิดเดียวเย่ผ่านแล้ว <laughs> ฮิฮิ ผ่านแล้วเว้ยเออทำไมตัวละครผมมันเปลี่ยนวะ น่าจะมีเครื่องแต่งกายอะไรให้ใช้หรือเปล่า นี่ไงเครื่องแต่งกายอะไรพวกเนี้ยหรือเปล่า แล้วใครมายิงปืนอะไรใส่ฉันเนี่ย นี่ไงมีมงมีหมวกอะไรให้ให้ใช้ มาท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากลองมาเล่นก็ลองมาเล่นดูกันได้นะท่านผู้ชม obby แต่ตัวเราเป็นสปริงฉันใส่อะไรไม่รู้เต็มเลยเฮ้ยแล้วใครนี่แกมายิงเชือกอะไรใส่ฉันเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ obby สปริงของเราเฮ้ยแกเป็นใครวะแกมาถือปืนตามฉันทำไมเนี่ยฮะโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย ใส่มาตามทำไมเนี่ย ฉันจะหนีแก ฉันจะหนีแก โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายอ๋อตกตก อ้าวนี่ไงผมกลับมาเป็นตัวผมละเมื่อกี้ผมตกแมป <laughs> ไปละไปละ